สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องช้างพังคำคูณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศลมแรงมากๆนะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะ นี่ก็มาพบกันที่ป่าอ้อยนะ พ่อควานมาตัดอ้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ลมแรงมากเลยนะ พ่อควานไม่ใส่ถุงมือนะ ดูนะ พ่อควานบอกหนาวขนาดไหนก็ต้องออกมาตัดอ้อยนะเดี๋ยวคำคูณไม่มีอาหารทานเนาะนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะดูลมแรงมากๆเลยนะนี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะ ใกล้ท้องทุ่งนานะ โอ้ยลมนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเล็กๆของเราด้วยนะคะ